ล่าสุดนะครับ แม็กไกวร์ได้สื่อถึงความปรารถนาที่อยากให้แกเรธ เซาเกตรับบทบาทผู้ควบคุมทีมชาติอังกฤษอย่างยาวนานมากขึ้น ภายหลังจากที่มีการวิพากษ์วิจารณ์และข่าวสารเกี่ยวกับเซาเกตที่จะเป็นเสน่ห์ในการคว้าตำแหน่งนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อถูกถามถึงความพร้อมให้เซาเกตรับบทบาทในการควบคุมทีมชาติ แม็กไกวร์ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่า เป็นการคาดหวังที่มาจากการต้องการคว้าแชมป์ในแชมเปี้ยนชิพยูโร โดยไม่ได้มองข้ามการแข่งขันฟุตบอลโลก โดยเขาได้ให้ความเชื่อมั่นว่าเซาเกตเป็นบุคคลที่สามารถนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแท้จริง และมีส่วนสำคัญในการสร้างฐานะและความก้าวหน้าของทีมชาติอังกฤษในปัจจุบัน แม้กระนั้น เมื่อถามถึงการคาดการณ์เพียงหลังจากยูโร แม็กไกวร์ยังคงมั่นใจในภาวะที่เซาเกตจะตั้งต่อไป ซึ่งเขาเชื่อว่าเซาเกตยังคงมุ่งมั่นที่จะชนะและนำทีมไปสู่ความสำเร็จอย่างเดียวกัน แม้ว่าอนาคตของเซาเกตกับทีมชาติอังกฤษยังคงไม่แน่นอน แต่แม็กไกวร์มั่นใจว่าเขาเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความสำเร็จและความก้าวหน้าของทีมชาติอังกฤษในปัจจุบัน